สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับน้ำเหนือนะคะ และเราเนี่ยก็ห่างหายจากการทำ Favorite มานานแล้วเนาะซึ่งวันนี้เหนือก็จะมากับ October Favorite ของเหนือนั่นเองนะคะ โดยที่ Product ต่างๆในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น Product ที่ราคาไม่เกินหลักร้อย แต่ว่าคุณภาพหลักพัน ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีค่ะ กระเป๋าแบนนะคะ เรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลย สังเกตได้ใช่ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับใบหน้าของเหนือนะคะ โดนล้อมาค่ะว่าแต่งหน้าเทานะคะวันนี้ อยากเป็นสายฝอแต่ว่าพอดีว่าฝอมากเกินไปหน่อยขึ้นไปนู่นแล้วค่ะ เอาแบบจัดๆหนักๆนะคะ เวลาลบมันจะได้เห็นชัดๆว่าแบบความแตกต่างมันคืออะไรนะคะ ดังนั้นเหนือนะคะก็เลยจะมาเอา favorite ของเหนือที่เป็น cleansing oil นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็น POSITIF Phyto Crystal Purifying Cleansing Oil นั่นเองค่ะ POSITIF เนี่ยคือเป็นแบรนด์ไทย แต่ว่าไปผลิตทุกๆอย่างที่ญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ เป็น oil ชนิดอุ่น เวลาที่เราใช้เนี่ยไม่ต้องไปล้างหน้าล้างน้ำโปะน้ำก่อนนะคะ คือนวดบนหน้าแห้งได้เลย พอเราลงไปกับผิวนะคะ แล้วถูถูถูเนี่ยเขาก็จะมีความอุ่นขึ้นเรื่อยๆทำให้มันออกได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็สะอาดมากยิ่งขึ้นโอ้ไวมากจ้า หายไปแล้วจ้าอายไลเนอร์ฉันไม่แสบตาเลย หลังจากที่เราเอาน้ำพรมๆแล้วก็นวดๆนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนจากเนื้อ oil นะคะ ไปเป็นน้ำนมงั้นเดี๋ยวขอไปล้างหน้าก่อนนะคะ เป็นคนเร็ว และ favorite ชิ้นต่อไปของน้ำเหนือนะคะ นั่นก็คือ Innisfree นั่นเอง เป็นสูตร Green Tea นะคะ จะช่วยเติมความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็เข้าไปซ่อมแซมผิว เดี๋ยวเหนือจะทำให้ดูว่ามันถูกใจเหนือเพราะว่าอะไรนะคะละอองน้ำที่มันกระทบกับใบหน้าสวยๆของเหนือ ถูกใจใช่เลยนะคะ โอ้หอมมากเลยค่ะทุกคน ซึ่งน้องนะคะมีสารสกัดจากใบชาเขียว จะช่วยลดการอักเสบของผิวได้อย่างดีเลยนะคะ และก็สามารถพกพาได้ง่ายมากๆ ชิ้นถัดไปค่ะ นั่นก็คือ HADA LABO นั่นเองนะคะ ที่เป็นยอดฮิตของสาวๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในญี่ปุ่นและก็ในไทยนะคะ ซึ่งราคาย่อมเยาซื้อได้และในขนาดที่แบบว่าใช้แล้วใช้อีกใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที และยังเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวหน้าของเราในทุกๆวัน ทุกครั้งนะคะ ก่อนที่เหนือจะแต่งหน้าเนี่ยเหนือก็จะลงตัว HADA LABO ตัวนี้ก่อนเลยนะคะตบเบาๆนะคะ เดี๋ยวหน้าแดง และ favorite ต่อไปนะคะ ตัวเนี้ย รักมากทุกคนเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องผิวมันนะคะ ควรที่จะฟังให้ดีๆเลยนะคะ นั่นก็คือ Cathy Doll Smooth Blur Control Serum ค่ะ ซึ่งเขาเคลมไว้นะคะว่าสามารถควบคุมความมันได้ ซึ่งเขาเนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งบำรุงเลยนะคะ แล้วก็เป็น make-up ไปในตัวเลยด้วย เนื้อนะคะค่อนข้างเหลวนะคะ บางเบาแล้วคือเป็นเนื้อเซรั่มที่ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย เย็นมากอะเธอหอมด้วย ซึ่งถ้าใช้อย่างต่อเนื่องเป็นประจำนะคะ รูขุมขนเนี่ยก็จะเล็กลงเรื่อยๆด้วยนะจ๊ะ และสำหรับ Favorite รองพื้นนะคะ นั่นก็คือ Cute Press นะคะ One Two Beautiful Airy Matte Foundation นั่นเองค่ะ สีที่เหนือใช้เนี่ยก็จะเป็น 04 นะคะ Medium Beige นั่นเอง และด้วยความที่เขาเป็นแบรนด์ไทยนะคะ มันก็จะเป็นอะไรที่เหมาะกับสีผิวของคนไทยมากๆเลยนะคะ ซึ่งเนื้อของเขานะคะก็จะเป็นเนื้อ matte แต่ว่าบางเบาไม่ทำให้หนักผิวหน้านะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็แน่นมากเวอร์นะคะ แล้วก็เนื้อดีมากๆ เหมือนไม่ใช่รองพื้นราคา 300 ต้นๆ ตัวต่อไป และ favorite bronzer ของเหนือในเดือนนี้นะคะ นั่นก็คือ NYX No Filter Finishing Powder นะคะ ตัวนี้เป็นสี Sand นั่นเองนะคะ หรือสี 12 ค่ะ เป็น finishing powder แต่ว่าเหนือเอามาใช้เป็นบรอนเซอร์นะคะ เนื่องจากมันเป็นสีออกส้มๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ ในการเป็นบรอนเซอร์ เหมาะกับคนที่ผิว 2 สีนะคะ หรือว่าผิวแทนนั่นเอง ถูกใจมาก เพราะว่าสีเข้ากับผิวตัวเองนะคะ สายฝอเนี่ยต้องไปตำแล้วนะ ซึ่งเขาค่อนข้างจะเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ดูแบบว่านวลๆเบอร์เบอร์นะคะ แล้วก็มีบางทีนะที่เหนือไม่ได้ใช้แค่แบบว่าเป็นบรอนเซอร์ ในกรณีที่แบบรองพื้นของเราเนี่ยขาวเกินไป เหนือก็จะมีความแบบว่าเอาไปแต้มๆเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้สีของเขาดูกลมกลืนกับสีผิวเรามากขึ้นนะคะ และ favorite ชิ้นถัดมานะคะ นั่นก็คือในส่วนของตานั่นเองนะคะ จาก JUVIA'S PLACE คุณขาคุณขาไม่อยากจะพูดกับ palette นี้นะคะทำให้ดูให้เห็นกันชัดๆว่าอะไรคือความดีงามของเขา 1 จึกปาด อุ้มีแน่นมากๆ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ palette นี้นะคะ นั่นก็คือความที่แบบว่าเขาไม่ fall out ลงมาด้านล่างเลยนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยค่อนข้างจะสะดวกสบายมากขึ้น คือเวลาที่เราใช้ Eyeshadow palette ต่างๆนะคะ ก็จะมีบาง palette ที่เราทาด้านบนแล้วเขาก็จะตกร่วงไปอยู่ด้านล่างนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเราไม่ประสบปัญหาในกรณีแบบนั้นเลย ดังนั้นเนี่ย palette นี้นะคะเป็นอะไรที่เลิศมากๆ และในเรื่องของราคาคือเรียกได้ว่าดีดี แต่ว่าอันนี้เหนือ pre-order นะ <laughs> และ 2 ชิ้นสุดท้ายที่เหนือไม่สามารถเลือกได้นะคะ เหนือเลยเอามาให้ดูกันถึง 2 Lipstick ด้วยกันนะคะ เริ่มจากสีแรกก่อนเลยนะคะ เนื่องจากว่าเหนือจะทาสีนี้ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คือถามเข้ามานะคะ เวลาที่เหนือทาลิปสีแดงนะคะว่า เอเหนือทาลิปของอะไรนะคะ ก็เป็นของ Urban Decay นั่นเองค่ะ สี Rock Steady นะคะ ซึ่งจะเป็นเนื้อ matte ที่แบบว่าไม่ได้ matte จนเกินไป เขาจะไม่ทำให้ปากแห้งนะคะ แล้วก็เวลาที่ทาเนี่ยเขาไม่เหนียวเหมาะมากนะคะ เวลาเราไปงานเนื่องจากว่าเขาเนี่ยติดทนแน่นมากๆ สรุปนะคะ ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินค่ะ <laughs> และน้องเขานะคะไม่หลุดไม่เป็นคราบเลยนะคะ ตลอดทั้งวันเลยแล้วเราก็สามารถจะส่งจุ๊บแบบน่ารักน่ารักโดยที่แบบว่าไม่ทำให้เกิดปากยานได้นะคะ ก็ และมาถึง favorite ชิ้นสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ก็ยังคงเป็น Lipstick และมาในขนาดย่อมเยาวพกพาสะดวกเป็นสี Pick Me นะคะ เป็นสีที่เหนือโพสต์ลงไปใน Instagram แล้วได้ยอดแชร์เยอะมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเหนือจะสวอตให้ดูนะคะ ซึ่งเนื้อของเขาจะเป็นเนื้อแบบวิปครีมค่อนข้างจะทาง่ายนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะรอให้เขาแห้งเล็กน้อยนะคะ เขาก็จะเซ็ตตัวอยู่อย่างนั้นเลย และเขาค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าติดทนนานเลยทีเดียวนะคะ คือแบบว่าวันไหนลืม Lipstick ก็เดินเข้า 7-Eleven เข้าไปตามน้องเขาได้เลยนะคะ และนี่นะคะก็เป็น favorite ทั้งหมดของเหนือในเดือนตุลาคม 2562 นี้นั่นเองนะคะ ซึ่งโดยรวมทั้งหมดแล้วนะคะ อยู่ในราคาหลักร้อยเท่านั้น และใครนะคะที่มี favorite ที่เป็นตัวเดียวกันกับเหนือนะคะ อย่าลืมแชร์ไว้ด้านล่างนะคะ ว่าเฮ้ยใช้ตัวนี้เหมือนกันเลย และใครที่สนใจตัวไหนนะคะ พิมพ์ไว้ด้านล่างนะ แล้วเดี๋ยวเหนือจะไปตอบคอมเมนต์โอเค อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้เหนือด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ